แชร์ประสบการณ์การเป็นสิวผด สิวผด ลักษณะของสิวผด เป็นตุ่มเล็กๆแดงๆ ขนาดพอๆกัน เกิดตามหน้าผากหรือแนวไรผม ทางการแพทย์เรียกว่าสิวเชื้อรา อาจปะปนกับสิวปกติได้ บางทีอาจมีหัวหนองร่วมด้วย ปัจจัยที่ก่อให้เกิดสิวผด ได้แก่ อากาศร้อนชื้น เหงื่อ ความอ้วน ผิวมัน ความเครียด การพักผ่อนน้อย บางรายอาจเกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะเป็นระยะเวลานาน การรักษาต้องใช้ยากำจัดเชื้อราโดยแพทย์สั่งเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างสิวผดบริเวณหน้าผากของเรา ช่วงนั้นเราออกกำลังกายมาก เป็นคนเหงื่อเยอะ บวกกับอากาศร้อนชื้นของประเทศ ทำให้เราเกิดสิวผดปริมาณมากที่บริเวณหน้าผาก ร่วมกับสิวชนิดอื่นที่มีอยู่แล้ว ทำให้เกิดความเครียด จึงเดินทางไปปรึกษาแพทย์ที่คลินิกนะคะ เป็นคลินิกผิวหนังแห่งหนึ่ง เมื่อปรึกษาแพทย์ แพทย์ได้สั่งยากำจัดเชื้อรา ตัวคีโตโคนาโซล ครีมทา แล้วก็คีโตโคนาโซลชนิดกินนะคะ เนื่องจากเป็นสิวผดที่รุนแรงปริมาณมาก ร่วมกับยารักษาสิวชนิดอื่นนะคะ เนื่องจากมีสิวชนิดอื่นร่วมด้วย เรารับประทานยาแล้วก็ทายาตามแพทย์สั่งทุกอย่างนะคะ มีการใช้แชมพูที่เป็นส่วนผสมของคีโตโคนาโซลร่วมด้วยนะคะ เราจะใช้สระผม 5-10 นาทีหมักไว้แล้วล้างออก เนื่องจากมีสิวตามแนวไรผมปริมาณมาก หลังใช้แล้วสิวลดลงนะคะ อันนี้เป็นภาพหลังจากใช้ยากำจัดเชื้อรานะคะ ผ่านไปเป็นระยะเวลา 2 อาทิตย์ร่วมกับยารักษาสิวชนิดอื่น สังเกตเห็นได้ว่าสิวผดลดลงนะคะ แต่ยังมีร่องรอยของสิวอื่นอยู่ ก็ต้องรักษากันต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ